ข้าวต้มข้าวหลาม นี่นะคะ นี่ เหมือนบ้านเราเลยอ่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้ามาทำไมมาทำไม นี่ จะทำ <laughs> ข้าวหลามข้าวต้ม <laughs> จะทำตั้งแต่ตอนกลางวันไฟดับเพื่อนๆไม่ได้ทำเออก็เย็นแล้วนี่หกโมงกว่าหกโมงครึ่งแล้วทำกับข้าว เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้แฟนยายก่อนแล้วค่อยมากินข้าวเสร็จแล้วค่อยมา ทำ ข้าวต้มข้าวหลามกันเนาะ <laughs> ต้มถั่วก่อนเพราะตอนกลางวันไฟดับไม่ได้ต้มแฟนยายจะกินแพนเค้กนะคะเย็นนี้แพนเค้กก็ไม่มีอะไรมากในนี้มี ไข่ น้ำตาล เกลือ แป้งนมเนาะมาคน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 เนี่ยแล้วก็เอามา ละเลงในเนยแค่นี้แหละเนาะอันนั้นต้มไข่ไว้เฉยๆเวลาหิวก็กิน ไข่ต้ม ยายก็ว่าจะทอดหมูแต่ว่า ว่าจะทอดหมูตำแตงแต่ไม่ตำแล้วแหละจะกินหมูทอดกับข้าวเฉยๆนี่แหละกินง่ายๆไปก่อนตำแตงมันใช้เวลาเนาะเดี๋ยวทำให้แฟนยายแล้วก็ทอดหมูกิน นะคะเสร็จแล้วกินกับแยม แยมผลกุหลาบกับน้ำ น้ำเชอรี่ เนาะนี่ มากินข้าวอิ่มแล้วทีนี้ก็มาทำ โอ้โอ้โอ้ ข้าวหลามกันนะคะ ใส่กะทิใส่น้ำตาลลงไปนะคะเพื่อนๆ ความหวานความมันความเค็มก็แล้วแต่เรานะคะ ใส่เกลือลงไป อันนี้แล้วแต่เราตอนแรกว่าจะใส่กะทิสองกระป๋องคิดไปคิดมากระป๋องเดียวก็พอ สองกระป๋องก็เยอะเกิน <laughs> ดูก่อนดูก่อนถ้ามันไม่มันเดี๋ยวยายจะเอากะทิใส่อีกเพราะว่าเดี๋ยวยายจะทำฟักทองแกงบวชกิน ไม่เป็นไร เดี๋ยวล้างก่อนนะคะกะทินี่มันเย็นเนาะ ต้องใส่น้ำร้อน นี่นะคะเคี่ยวกะทิได้สักพักแล้วยายก็จะเอา อันนี้ใส่ลงไปนะคะ ข้าวเหนียวนี่ก็คือข้าวเหนียวเราแช่ไว้แล้วนะคะเพื่อนๆโอ้มันเยอะนะเนี่ยสงสัยต้องได้ใส่สองกระป๋องแน่ๆเลย นึกว่าน้อยๆ นึกว่าน้อยๆ นี่แหละ ที่เขาใส่ทำข้าวต้มเขาก็ทำอย่างนี้เสร็จแล้วเขาก็ไปต้มเนาะเพื่อนๆเอาไปห่อไม่ต้ม คนไปนิดนึงให้น้ำมันแห้งเขาก็ไปห่อใบตองเนาะ แต่เราไม่มีใบตองก็เดี๋ยวยายจะ ทำยังไงเนี่ยก็ไม่รู้บางทียายทำบางทีขี้เกียจยายก็ใส่ไว้อย่างนี้แหละเพื่อนๆใส่ไว้อย่างนี้แล้วฝาปิดแล้วก็ไฟอ่อนๆเนาะถ้าขี้เกียจห่อนะนะ เคยทำแล้วแหละเนี่ย ข้าวข้าวต้มกระทะข้าวหลามกระทะ <laughs> ใส่ถั่วลงไป ถั่วนี้ก็ต้มแล้วนะคะเพื่อนๆถั่วต้มนะคะ โอ้ยมันแล้วแหละเพื่อนๆแค่นี้ก็พอแล้ว มันวับแล้วนี่ เดี๋ยวยายจะเอ่อเคี่ยวไปให้มันแห้งๆหน่อย เนาะ ข้าวหลามกระทะ <laughs> ไว้เอาไปใส่หม้อหุงข้าวก็ได้นะคะข้าวหลามหม้อหุงข้าวเนี่ยทำอย่างนี้แล้วก็ไปใส่หม้อหุงข้าวก็ได้นะเพื่อนๆแต่ว่ายายคิดว่ายายอยากอบอบแล้วมันจะแห้งๆหอมๆเหมือนข้าวหลามอะนะ ลองมาหลายอย่างแล้วหม้อหุงข้าวก็เคยทำแล้วในกระทะก็เคยในกระทะก็อร่อยนะมันก็หอมเหมือนกันนะ เนี่ยทำไว้อย่างนี้แล้วเราก็ปิดฝาไว้ ก้นมันก็จะไม่ไหม้ นี่นะคะเพื่อนๆครึ่งสุกแล้วนะคะเนี่ยครึ่งสุกแล้วแต่ยายจะใส่กระดาษ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเรียกไม่ถูก กระดาษฟอยล์เหรอ กระดาษอะไรล่ะอู้โฟเลีย <laughs> แล้วจะห่อแล้วยายจะใส่เตาอบนะคะ นี่นะคะ ข้าวต้มหรือข้าวหลามหรือข้าวอะไรก็เรียกเอาเองนะคะยายไม่เกี่ยวนะคะ <laughs> ขอแต่ให้มันอร่อย ยายไม่เกี่ยวนะคะ ใครจะเรียกอะไรก็เรียกไป โอ้ ยายไม่เกี่ยวเด้อใครเรียกอะไรก็เรียกไป ยายขอแต่ให้มันอร่อยก็พอแล้วแหละ ไม่ ไม่สนกับใครเด้อยาย อืม ถ้าอยากเป็นข้าวต้มก็เอาไปไปหนึ่งอยากเป็นข้าวหลามก็เอาไปอบ ถ้าเป็นข้าวต้มก็ห่อเหมือนข้าวต้มอยากเป็นข้าวหลามก็ห่อเหมือนข้าวหลาม ข้าวอะไรก็ช่างเหอะขอให้มันอร่อยก็ใช้ได้แล้วนะ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวยายจะเอาไปลงอบนะคะ มาทีนี้มาดูกันหัวหมูเลยจ้า อันหนึ่งข้าวต้มอันหนึ่งข้าวหลาม <laughs> อันหนึ่งข้าวต้มอันหนึ่งข้าวหลามอันนี้ข้าวต้มนะคะ โอ้โหร้อน นี่นะคะข้าวต้ม โอ้ย นี่มัน โอ้มันยังร้อนอยู่เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ยทำไมมันติดอย่างนี้วันก่อนทำทำไมมันไม่ติด แสดงว่ายายอบ ไฟแรงเกิน ร้อนเดี๋ยวก่อนนะมันหายร้อนก่อน อู้ ร้อน นี่นะคะเพื่อนๆอู้มันร้อนอ่ะ ต้องอบไฟอ่อนๆกว่านี้หน่อยหนึ่งวันก่อนยายทำมันไม่ติดอย่างนี้นะ หรือว่ามันยังร้อนอยู่รอให้มันเย็นก่อน นี่นะคะ โอ้เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนเด้อ ไม่ไหว นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จละ ข้าวต้มข้าวหลาม นี่นะคะ นี่ น่ากินไหม หวานมันหอม อร่อย ถ้าเอาไปใส่ไมโครเวฟยิ่งอร่อยใหญ่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เวลาเราจะกินเนาะมันเย็นๆก็ไปใส่ไมโครเวฟ อืมไม่อยากจะพากเลยเพื่อนๆ ออกพรรษาออกพรรษา เหมือนบ้านเราเลยอ่ะเพื่อนๆ หอมหวานมัน ขาดแค่กลิ่นใบตองเฉยๆขาดกลิ่นใบตองขาดกลิ่น ไม้ไผ่ <laughs> อืม ปากแค่นี้แหละมัน ไม่อ้วนให้มันรู้ไปเพิ่งกินข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จแล้วมาทำข้าวหลาม จริงๆจะทำตั้งแต่ตอนกลางวันไฟดับ อืมป่ะ อันนี้แฟนยายก็กินด้วยเนาะ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ข้าวหลามข้าวต้ม ข้าวต้มข้าวหลาม